สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่แท่งค่ะอยู่กับมะปราง วิรากานต์พิธีกรที่สวยที่สุดในรายการนี้ค่ะวันนี้นะคะมะปรางตื่นเต้นมากเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมย้อนยุคไปสู่ยุคจูราสสิกเหมือนในหนังเรื่องจูราสสิกปาร์คค่ะวันนี้มะปรางก็เลยแต่งตัวมาเต็มที่นะคะเป็นด็อกเตอร์มะหนึ่งวันพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่แท่งนะคะไปตะลุยยุคไดโนเสาร์หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีก่อนตามด็อกเตอร์มาค่ะ
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป จะมีแต่รอยยิ้ม วันที่สวยงามเป็นสุขใจ โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ
โมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนครับวันนี้ผมและน้องมะปรางนะฮะจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวแดนอีสานไปชมความบันเทิงแบบวาไรตี้ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีที่ชุมชนบ้านห้วยเดื่อตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ บ้านห้วยเดื่อเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่มีพื้นที่ติดกับเทือกเขาภูพานซึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชาวบ้านได้ขุดพบหินที่มีลักษณะคล้ายหอยจำนวนมากเมื่อกรมทรัพยากรธรณีไปสำรวจพบว่าเป็นซากฟอสซิลจากยุคจูราสสิกอายุกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีซึ่งปัจจุบันได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้ประวัติศาสตร์ยุคดึกดำบรรพ์ครับและตอนนี้นะครับน้องมะปรางก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะพาพวกเราย้อนไปเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีก่อนในช่วงสำราญใจไปทั่วทิศ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่แท่งค่ะอยู่กับมะปราง วิรากานต์พิธีกรที่สวยที่สุดในรายการนี้ค่ะวันนี้นะคะมะปรางตื่นเต้นมากเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมย้อนยุคไปสู่ยุคจูราสสิกเหมือนในหนังเรื่องจูราสสิกปาร์คค่ะวันนี้มะปรางก็เลยแต่งตัวมาเต็มที่นะคะเป็นด็อกเตอร์มะหนึ่งวันพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่แท่งนะคะไปตะลุยยุคไดโนเสาร์หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีก่อนตามด็อกเตอร์มาค่ะ วิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมะปางไหมคะ
ประหลัดนัทหรือเปล่าคะพี่ประหลัดเชิญทางนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะพี่ประหลัดนัทเป็นตัวแทนชุมชนที่จะพาเราไปเที่ยวในวันนี้
ค่ะ
พี่นัทค่ะถ้าพี่นัทจะแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้ก็คือหนูเป็นด็อกเตอร์
ค่ะ
drop ไปเลย
นิดนึงค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของไดโนเสาร์ค่ะ
ก็เลยแต่งตัวเป็น
นิดนึง
มนุษย์หินฟลินโตนน่ารักมากเลยวันนี้พาหนูไปเที่ยวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ยินดีค่ะ น้องมะปางขึ้นรถก่อนนะคะ
ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เตรียมมนุษย์หินมาเยอะเลยค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไปค่ะคุณผู้ชมคะต้องใช้เท้าดุนถ้าเป็นสมัยก่อน
<laughs>
พี่นาจ๋าตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์หอยหิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี
ถ้าเราก็จะมีประวัติความเป็นมาของหอยหินและไดโนเสาร์นนทันที่นี่ค่ะ
คือพบเจอตรงบริเวณนี้จนจัดตั้งมาเป็นพิพิธภัณฑ์ตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่คนเยอะมากสุดยอดอ่ะ
ค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นเหมืองเก่าที่อยู่ด้านหลังนะคะ ตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเขาเข้าไปหาของป่า เขาก็เห็นหินนี่มีลักษณะเหมือนหอยแล้วสวยงามมาก
เออ
ทีนี้เนี่ยพอวางขายส่วนราชการก็เลยเอามาดู แล้วก็เชิญนักธรณีวิทยา
ค่ะ มาพิสูจน์ซิ
มาพิสูจน์หินที่เห็นน่ะมันเป็นหอยหินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีค่ะ
นี่ไงนี่ไงจำลองว่าหอยอยู่แบบนี้
ใช่ค่ะอันนี้คือหอยจริงนะคะ เราเอามาแปะเนี่ยอยู่หน้าผานะคะจะเกาะอย่างนี้เลย
สุดยอด
เดี๋ยวจะพาน้องมะปรางมาโรงฉายภาพยนตร์สี่มิติ
อ้าวยังมีไฮไลท์รออยู่อีก
ค่ะระวังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเล่าถึงประวัติความเป็นมาของหอยหินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีและไดโนเสาร์นนทันที่นี่ค่ะ
อืม
ชมตรงนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์หอยหิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี ซึ่งตั้งอยู่บ้านห้วยเดื่อ
แบบแอนิเมชันสนุกมากคุณผู้ชมตื่นเต้นกว่าที่คิดค่ะคือเราจะได้เรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีตรงนี้
ใช่ค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ น้องมะปรางค่ะ ยังมีจุดเด่นคือไดโนเสาร์ที่นี่อีกนะคะ
ไปค่ะ
โอเคค่ะ เชิญค่ะ
ว้าวนี่มันไทแรนโนซอรัสหรือว่า
ทีเล็กค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมที่นี่มีกี่สายพันธุ์ที่เราทำเป็นโชว์แบบนี้คะ
ก็จะมีเด่นๆทั้งหมด สิบ สายพันธุ์ แต่ที่เด่นที่สุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือทีเล็ก เพราะว่าเด็กเวลาเขามาเขาจะตื่นเต้นมากแล้วก็
ไม่ใช่แค่เด็กค่ะ
น้องมะปรางก็ยังเด็กอยู่ค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะพี่นัทน่ารักจังเลยค่ะชมกันไปชมกันมา
ชมกัน เดี๋ยวพี่นัทพาหนูเดินดูนะคะเชิญค่ะ
ได้ค่ะ ไดโนพาร์คหรืออุทยานไดโนเสาร์จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยเลยค่ะคุณผู้ชมมีจุดถ่ายรูปหลายจุดนะคะถูกใจชาวโซเชียลแน่นอนค่ะคนรักไดโนเสาร์ห้ามพลาดจริงๆจ้าเราเจอพี่ใหญ่แล้วนี่คือ
ตัวนี้นะคะ
Brachiosaurus ไดโนเสาร์คอยาวนะคะเป็นตระกูลกินพืช
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่มากค่ะ
เราเจอในภาคอีสานเยอะ
คุณผู้ชมคะคุณภาพเขาดีมากนะนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่คุ้มลูกของคุณจะต้อง happy แล้วก็กลับไปนั่งเรียนต่อนะหนูยังอยากไปนั่งดูต่อเลยอะ
อู้ระวังนะคะ ระวังเดี๋ยวเขาลงมา
ไม่ไม่ไม่เขาจะไม่กินหนูค่ะเขากินพืชเดี๋ยวหลัง
เขาจะกิน
โอ้สุดยอดเลยวันนี้ขอบคุณพี่ประหลัดนัดคนสวย
ค่ะ อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอเที่ยวต่ออีกนิดนึงขอบพระคุณค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ช มมีความสุขมันไม่ได้แค่ย้อนยุคไปในยุคจูราสสิกนะ ตอนนี้เหมือนย้อนวัยตัวเองกลายเป็นเด็กเลยอะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรคูลๆของยุคนี้ค่ะ ติดตามช่วงหน้านะจ๊ะ นี่ตัวอะไรรู้ไหมนี่ตัวอะไร
ไดโนเสาร์
นี่ไดโนเสาร์แล้วนี่มันไข่มาหรือมันขโมยมา
ขโมย
เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
เคยดู
เฮ้ยเคยดูด้วยเหรอจำจำชื่อมันได้ไหมจำชื่อมันได้ไหม
ไม่ค่อยได้
จำไม่ค่อยได้ครับเขาเข้านี้ก็เก่งแล้วครับสุดยอดเลยครับ หนูกลัวไหมลูก หนูกลัวไหม น่าจะกลัวพี่มากกว่าไหม อ่า
โอ้โห ใครที่หลงไหลเรื่องราวของไดโนเสาร์นะครับ ลองไปเที่ยวไดโนพาร์คดูครับ ที่ชุมชนบ้านห้วยเดื่อ จังหวัดหนองบัวลำภูครับ แต่ตอนนี้พักสักครู่เดียวช่วงหน้าเรากลับมาเที่ยวกันต่อครับ
โมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพ
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนช่วงที่สองครับ เรายังอยู่ที่ชุมชนบ้านห้วยเดื่อจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ตอนนี้น้องมะปรางก็พร้อมแล้ว เราไปเที่ยวกันต่อเลยครับ
ยังอยู่กับมะปรางค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงที่แล้วนะคะพาคุณผู้ชมไปตะลุยยุคดึกดำบรรพ์มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักมาพูดคุยกับคนหนองบัวลำพูค่ะที่เขาพาเอกลักษณ์ผ้าไทยที่นี่บุกไปสู่ยุคอนาคตที่นี่เลยค่ะศูนย์การเรียนรู้ขวัญตาแฮนดิคราฟต์ค่ะตามมะปรางมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มะปรางนะคะ
น้องมะปรางค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
เจ้าของต้องเป็นพี่ขวัญตาแน่ๆ
อ๋อ พี่อ๋อยนะคะขวัญตาเป็นคุณแม่ค่ะ
เนาะ เอ้าเหรอคะ
ค่ะ เอาชื่อคุณแม่มาเป็นแบรนด์ค่ะ
ถ้างั้นหนูเรียกว่าพี่อ๋อย
พี่อ๋อยค่ะ
เมื่อกี้หนูไปตะลุยยุคดึกดำบรรพ์มาแล้วค่ะ เขาบอกว่าที่นี่มีเรื่องราวสู่อนาคต
ค่ะ
รู้มาว่าพี่อ๋อยสามารถเอาผ้าไทยเราเนี่ยนะคะ ไปสู่ London Fashion Week งานแฟชั่นระดับโลก
ใช่ค่ะ
ผ้าไทยที่นี่จะต้องล้ำมากแน่ๆ
ที่ศูนย์เรียนรู้เราจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะพาน้องมะปรางไปเที่ยวดูนะคะ
โอ้ยพร้อมเลยค่ะเชิญเลยค่ะพี่อ๋อยค่ะไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
พี่อ๋อยจุดเริ่มต้นของพี่อ๋อยในการทำเสื้อผ้าสวยๆแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ไงอะ
จ้ะ ก็เกิดขึ้นมาก็เห็นคุณแม่ทอผ้าเย็บที่นอนเสื้อผ้าของใช้ในบ้านคุณแม่ก็จะทอหมดเลย แล้วก็คุณแม่ให้ช่วยทอผ้าตั้งแต่ประถมเลย
หืม
คือเห็นเป็นตัวเสื้อตั้งแต่เด็กๆคุณยายขวัญตาใช่ค่ะ
โหคุณแม่ก็คือคุณยายขวัญตาก็คือสุดยอดอะ อุ้ยหนูรู้สึกว่าหนูจะเห็นเจ้าของแล้วแหละ
ไอ
ไปประจบกันนะคะคุณแม่
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> ยายจ๋ายายชื่อขวัญตาใช่ไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
อื ม
คุณยายมาทำแล้วก็สอนลูกๆหลานๆที่มาเรียนที่นี่ค่ะ
ยายทำผ้านี่มากี่ปีแล้วจ๊ะยาย
ตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวนู่น
หรอแล้วตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วจ๊ะยาย
เก้าสิบเต็ม
เก้าสิบประสบการณ์เพียบเลยยายจ๋าดีใจไหมนี่พี่อ๋อยทำผ้าไทยไปสู่ระดับโลกเลยนะ
ดีใจมากๆมีคนชมเชย
น้องมีคนวัยรุ่นยังอยากใส่ผ้าของยายเลยนะ
ก็ขอบคุณเนาะ
ค่ะโอ้ขอบคุณคุณยายน่ารักจังเลยอ่ะ
ที่ส่งเสริม
ขอบคุณมากนะคะรักษาสุขภาพนะคะ น่ารักจังเลย
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่น้องๆมาทำคือเป็นปกติเลยใช่ไหมคะ
เป็นปกติช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เด็กๆอยากมาทำเองเหรอลูก
ที่นี่ก็จะมีความน่ารักค่ะ ผู้ชายมัดหมี่ผู้หญิงทอผ้า
ผู้ชายก็มีด้วยเหรอคะ
ก็ว่างจากการทำนาทำสวนนะคะ ก็ทำให้เด็กๆได้เห็นพ่อแม่ทำแล้วก็อยากจะทำก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่เราอยู่ในชุมชนนะคะ
อ๋อ อยากทำบ้าง น้องปาล์มหนูทำอะไรได้บ้าง โยกมี ปันหลอด ทอผ้าก็ได้ด้วยอายุเท่าไหร่เนี่ยคะ สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเอาให้ได้เท่ายายเลยนะลูกทำไปถึงเก้าสิบเอ็ด
จริงๆที่นี่ตรงนี้ก็คือวิชาอะไรเราจะเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่มาสอนให้เด็กๆมีความรักผ้าไทยนะคะ อนุรักษ์ภูมิปัญญาบรรพบุรุษเราเอาไว้
พี่อ๋อยวิชาลัยเหมือนวิทยาลัยท้องถิ่นแสดงว่าคนที่อยากเรียนรู้ก็สามารถเข้ามาได้เหรอคะ
มาได้ทุกท่านเลยทั่วประเทศไทย
มีตั้งแต่แฟชั่นขั้นพื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงเลยคุณผู้ชมอยากได้แบบไหนก็ลองดูเนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราต้องช็อปแล้วจริงๆไปค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นโชว์รูมค่ะ ผ้าของหนองบัวลำภูที่มีการออกแบบดีไซน์
แบบเสื้อผ้าเยอะมากคุณผู้ชม
ค่ะ เราอยากจะลบคำว่าผ้าไทยใส่แล้วแก่ใช่
เจ็ด
แล้วเด็กๆก็ไม่มาสนใจนะคะ
นี่บอกว่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนี่คือ
นี่คือผลงานที่เอาไปเดินที่ London Fashion Week ค่ะ
สวยจังเลยนี่คือชุด
ค่ะ
finale ใช่ไหม
finale ที่เอาไปเดิน
ผลการตอบรับเป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีมากค่ะ ด้วยความเราเป็นดีไซเนอร์ชาวบ้านธรรมดานะคะ ก็ตื่นเต้นแต่ว่าพอออกไปตรงเวทีแล้ว ทุกคนปรบมือยินดีชื่นชมก็เลยรู้สึกขอบคุณ
คน โอ้ยพูดมาแบบนี้ฟังแบบนี้แล้วหนูอยากใส่จังเลยค่ะไม่รู้ว่าห้นูจะมีโอกาสนั้นไหม
โอ โอ้ยยินดีค่ะ พี่อ๋อยจำลองเวทีให้น้องมะปรางนะคะ เดินแคทวอล์ก
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะว่าปังจะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่ เฮ้ยตื่นเต้นอะ ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เป็นวันที่มะปรางมาศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าที่สนุกมาก วันนี้ขอบคุณพี่อ๋อยมากๆนะคะก็ขอบคุณที่ทำให้ผ้าไทยไปสู่ระดับโลกแบบนี้นะพี่ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะ หนูท้องร้องจอกๆแล้วเดี๋ยวหนูไปหาอะไรทานก่อนนะพี่อ๋อยนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำราญใจจังเย้ คุณผู้ชมคะจุดเช็คอินจุดสุดท้ายของเราคือที่นี่เลยค่ะแหล่งรวมสินค้าป่าพื้นเมืองไว้มากที่สุดที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงนะจ๊ะนี่คือลานค้าชุมชนห้วยเดื่อจ้าไปจ้าคุณผู้ชม พร้อมช้อปปิ้งแล้วจ้า ตอนนี้นะคะที่เดินผ่านมาแค่นิดเดียวเมื่อกี้นะอยากกินทุกอย่างเลยอุ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
นกกระทาจ้า
อุ้ยน่ากินไปหมดเลย
อันนี้หนูนาลูก
หนูนานะแม่เนาะ
หมูป่าไปผัดเผ็ดไหมคะ
หมูป่าไปผัดเห็ด
อันนี้เป็นแบบผัด อันนี้เป็นแบบลาบ
อ๋อแม่เขาเตรียมเครื่องผัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะเนี่ย หนังควายหนังควายจ้า อ่าขอบคุณนะคะนี่อะไรอะจ๊ะนี่
สวยจังเลย แมงแคงน้อยกินเป็นไหมคะ
อะไรชื่อชื่อแมงแคงน้อย
ปลาส้มส้มปลาแจ่วบองน้องวัว
น้องวัวออก
เป็นรกวัวค่ะรกวัวข้อค่ะ
ลกวัวแล้วมันเอาไปทำอะไรกินนะคะ
ก็จะไปต้มไปออม
มีของแปลกๆเยอะมากเลยอ่ะ แม่อะไรกันครับเนี่ย
ด้วงมะพร้าว
ว้าว
ส่วนมากจะไปทอดค่ะ แล้วก็ไปคั่วใส่เกลือ
เหรอ
ตัวมาก็จะเป็นแมลงปีกแข็ง
คือปกติเขาอาศัยอยู่ในแถวแถวมะพร้าว
ใช่
ทำไมต้องแช่น้ำด้วยคะ
แล้วมันจะกัดกันค่ะ
ฮะ
กัดกัน
สุดยอดเลยอ่ะขอบคุณมากนะคะเฮ้ยคุณผู้ชมตลาดนี้สนุกมากอ่ะ ลานค้าชุมชนห้วยเดื่อหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตลาดของป่าเป็นแหล่งรวมวัตถุดิบและอาหารป่าที่สมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะซึ่งพ่อค้าแม่ค้าคือเกษตรกรและชาวบ้านที่นำผลผลิตทางการเกษตรของตัวเองมาขายโดยตรงทำให้ราคาสินค้าไม่แพงและสินค้ามีความหลากหลายมีวัตถุดิบแปลกๆที่เราเนี่ยไม่เคยเห็นเยอะแยะเต็มไปหมดแค่มาเดินชมเฉยๆก็ตื่นตาตื่นใจมากแล้วค่ะ น้ำอะโวคาโดสดๆเลยอ่ะ
ใช่
ขายทุกวันเลยไหม
ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด
จุดเด่นของตลาดนี้คืออะไรคะ
เป็นตลาดที่ขายของท้องถิ่นแท
ของถิ่นจ้ริงๆเรามีอะไรเราก็เอามาขายแบบนั้นดีจังเลยอ่ะของตัวเองก็อร่อยมากเลยอ่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้อย่าลืมตังทอนหนูด้วยค่ะ
ๆใช่ ค่ะ อ่ะทอนสามสิบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะไปค่ะขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมไม่แท่งค่ะ บอกเลยว่าทริปนี้ฟังสนุกมาก ที่ชุมชนบ้านห้วยเดื่อจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เป็นอีกชุมชนหนึ่งที่มีความบันเทิงหลากหลายรูปแบบมากๆ มากันเยอะๆ ของดีเขาซ่อนอยู่เยอะจริงๆ คุณผู้ชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ คุณผู้ชม
เพราะไม่มีภาพใด ที่จะสวย ได้เหมือนดูด้วยตา เรื่องราวประทับใจ ยังรอให้เราตามหา
ขอบคุณน้องมะปรางมากจริงๆนะฮะแหมเป็นวาไรตี้แดนอีสานจริงๆที่ชุมชนบ้านห้วยเดื่อจังหวัดหนองบัวลำภูครับแต่ตอนนี้นะฮะคุณเอิร์ธหาของอร่อยมาฝากเช่นเคยครับในช่วงสาขาพาชิม
มาถึงช่วงนี้ของเอิร์ธก็ต้องสาขาพาชิม หาร้านเด็ดๆ เมนูแซ่บๆ กินกันดีกว่า พร้อมกับเจ้าถิ่นนะครับนั่นคือพี่โหนกสารัตน์ครับผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาหนองบัวลำพูนั่นเองนะครับมาหนองบัวลำพูยังไม่ได้กินส้มตำแซ่บๆเลยครับพี่โหนก
โอ้ยนี้ต้องร้านส้มตำบุญรอดเลยครับแล้วนอกจากส้มตำแล้วเนี่ยมันยังมีอาหารเด็ดที่คุณเอิร์ธรับรองไม่เคยได้กินที่ไหนมาก่อน
เมนูเด็ดของพี่โหนกที่ว่าคือเมนูอะไรไปที่ร้านกันเลย มาแล้วครับพี่โหนกนี่ไปป่วนแม่มาเข้าไปเจอแล้วเรียบร้อยวางเลยครับแม
อ๋อ่มิน่านึกว่าหายไปไหนที่แท้ไปครัวนี่เอง
<laughs> จะเรียกว่าเข้าไปป่วนหรือเข้าไปช่วยไม่รู้นะแม่เนาะ
ทั้งป่วนทั้งช่วย
แม่พูดแบบเสียไม่ได้แล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดใส่ปลาร้าค่ะ
แล้วก็อันนู้นที่แม่ถือมาคือ
ตำกุนเจี๊ยบค่ะ
เขาจะมีเม็ดกระถินกระเทียมสดผสมผสานกันแบบลงตัว
ทำไมถึงตำครูเจี๊ยบอะ
เป็นเมนูพิเศษจากลูกค้าเลยค่ะ
แล้วเขาให้ลิขสิทธิ์มาแล้วนะชื่อเขา
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ครูเจี๊ยบได้กินฟรีตลอดทั้งชาติ
ค่ะ
<laughs> แล้วมีอะไรอีกบ้างครับที่มาที่นี่แล้วคนกินแม่
จะเป็นเมี่ยงปลาเผานะถ้าปลาเผานี่จะเป็นปลาถ้าบ่อหนองคายมันจะไม่คาวเนื้อมันจะหวานเขาเลี้ยงในโขงน่ะ
ก็คือน้ำไหลเวียนถูกไหม
น้ำไหลไหลตลอดมีน้ำจิ้มสองแบบค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวาน
ผมชอบน้ำจิ้มหวานแล้วก็กินกับผักจะดีต่อสุขภาพนะ คุณเอิร์ธครับและนี่เป็นเมนูเด็ดหมกไส้ปลานิลคุณเอิร์ธลองเอาข้าวเหนียวนะฮะจ้ำดู
นี้เหรอ
ค่ะ
ไม่ขม
ไม่ขม
ไม่คาวไม่เหม็นดิน
ไม่คาว ใช่มันจะหอมมันออกกลิ่นหอมหอม
เออ แล้วไม่เผ็ดนะมาดูสมุนไพรสมุนไพรเนาะ
ค่ะ
แม่แม่ต้องมีเคล็ดลับไหมอ่ะ
ไส้ปลานิลนี้มันจะมาจากปลาท่าบ่อไส้มันจะสวยอยู่แล้วแม่เอาไส้มันออกมาแล้วก็มารีดทำความสะอาดก่อนแล้วแม่จะมาทำเครื่องทำอะไรใส่หั่นตะไคร้หั่นใบมะกรูดอะไรทุกอย่างรวนให้สุกก่อนค่ะทำจนมันแห้งทำเสร็จแล้วแม่ก็จะห่อใส่ใบตองแล้วก็ไปย่างเตา
จะบอกว่าส้มตำแม่ยังมีอีกเยอะมาก และแซ่บทุกจาน ควรจะแวะมาอย่างยิ่งที่สำคัญสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้ามาจากรายการคาราวานสำราญใจ กดไลค์กดแชร์ เพจรายการและเพจร้านส้มตำบุญรอด ลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนลูกค้าที่ชำระด้วย คิว อาร์ Code ของธนาคารกรุงเทพ ลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงสิ้นเดือนเมษาค่ะ
All New Isuzu D-Max
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนช่วงที่สามนะครับช่วงชุมชนสำราญใจและวันนี้นะครับเราอยู่กับเพื่อนร่วมคาราวานของผมคนคุ้นเคยครับน้องพลอยเซ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แท่ง สวัสดีค่ะพลอยเซ่นะคะ Creative Designer เจ้าของบริษัทเซ่ดีไซน์ค่ะ
ครับผมนะฮะตอนนี้ชวนท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านห้วยเดื่อจังหวัดหนองบัวลำภู
ค่ะ
อากาศดีธรรมชาติสวยงามผู้คนน่ารักและเป็นจุดในการค้นพบฟอสซิลหอยกาบคู่แล้วกระดูกไดโนเสาร์เป็นแหล่งเครื่องปั้นดินเผาและศูนย์ผ้าฝ้ายทอมือเนี่ยครบวงจร
ค่ะ ก็ถือว่าไปทีนึงแล้วเราได้ไปหลายที่เลยทีเดียว
ใช่ฮะมีที่เที่ยวมากมายนะนอกจากนี้ไฮไลท์สุดๆเลยนะครับลานค้าชุมชนห้วยเดื่อ
ค่ะ ห้วยเดื่อค่ะ คือมันเป็นตลาดของหายาก
จะตื่นตาตื่นใจเปิดโลก
เปิดจริงๆค่ะ
จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรที่พิสดารอย่างเดียว
ค่ะ
เนี่ยฮะก็หยิบมาฝากว่าไปที่ลานค้าเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับเนี่ย
ผักสดเยอะแยะมากมายนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่เขาเก่งเครื่องปั้นดินเผาประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อ่ะมีโอกาสได้คุยกับชุมชน
ค่ะ
และชุมชนต้องการอะไรล่ะ
ตอนนี้ชุมชนอยากได้โลโก้ร้านค้าชุมชนห้วยเดื่อ มีอัตลักษณ์ชัดเจน แล้วก็มีไทรเซราทอปคู่กับหม้อ
เขาขอมาเลย
ขอหม้อกับขอไทรเซราทอปและอีกอย่างหนึ่งเขาอยากได้บรรจุภัณฑ์ที่สื่อสารถึงชุมชนที่มีไดโนเสาร์ที่โด่งดังมากๆในย่านนี้
ครับ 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 เออ
หนูขออนุญาตพูดถึงโลโก้ร้านค้าชุมชนห้วยเดื่อ เป็นรูปของหม้อบวกกับไทรเซราทอป แล้วเขาก็จะอยู่ในหม้อ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่นี่
<laughs> มีทั้งหม้อเครื่องปั้นดินเผาของเราแล้วก็มีเจ้าไทรเซราทอปส์นะฮะ
ค่ะ โลโก้จริงๆมันมีหลายรูปแบบค่ะ แต่ทางเซ่ถนัดแบบสดง่ายเกี่ยวครึ่งต่อได้
สด
สดก็คือไม่เคยเห็นที่ไหน ง่ายก็คือมันดูแล้วชัดเจน
อ๋อ
เกี่ยวก็คือเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
นี่คือหลักสูตรในการออกแบบโลโก้
ของอาจารย์สุทธิศักดิ์สุจริตานนท์ค่ะค่ะ
ครับอืม
แล้วก็ทึ่งก็คือเห็นแล้วแบบเฮ้ยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต่อได้ก็คือเอาไปใช้ต่อได้ง่ายๆ
อ่า
ไม่ได้ซับซ้อนค่ะ
นะครับนี่คือที่ออกแบบมาให้ทางชุมชนนะครับจากโลโก้แล้วไป
ค่ะ
packaging บรรจุภัณฑ์
ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าที่นี่ค่ะ เขาเป็นร้านค้าที่มีอาหารสดอาหารป่าที่แบบรูปทรงของบรรจุภัณฑ์นะคะ
อาหารสด
มันหลากหลายมาก มันมีตั้งแต่เขียดตากแห้งเป็นพวง
อืม
มันมีกระป๋อมที่อยู่ในตะข่ายมันใช
ยังสดสดยังยังมี่ของเหลวอยู่ยังจะกระดาษอย่างเดียวก็ไม่ไหวเอาไม่อยู่
ค่ะ ไม่ได้ ค่ะ ดังนั้นเนี่ยบางครั้งเราต้องใช้พลาสติกจริงๆ เนื่องจากความสะอาดค่ะพี่แท่ง
กันกลิ่นได้กันความเลอะเทอะได้ใช้กระดาษกับสินค้าบางอย่างแต่บางอย่างมันจำเป็นจริงๆ
ค่ะ ค่ะ แต่วิธีที่เซ่ขอนำเสนอง่ายๆ ก็คือทำสติกเกอร์ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นป้ายห้อยก็ได้นะคะ
ราคาย่อมเยาฮะ
ซึ่งเราอยู่ในชุมชนที่มีไดโนเสาร์เรามีหอยกาบที่มีอายุถึง
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านป
ร้านด้วยนะ
ีค่ะมันนานมากทีนี้เวลาเราพูดถึงพลาสติกเนี่ยกว่าจะย่อยสลายใช้เวลาเป็นพันปีเหเหมือนกันดังนั้นสติกเกอร์ที่ออกแบบมาก็จะพูดว่าอย่าลืมใช้ซ้ำนะ
ไม่ธรรมดา ครับ อย่าลืมใช้ซ้ำ
อย่าลืมใช้ซ้ำ
ถุงนี้จะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ต้องใช้เวลาย่อยสลายทั้งหมดเกือบ หนึ่งพัน
พันปี
ปีอ่า
คือมันจะไม่ใช่แค่แบบถุงพลาสติกทั่วไปที่คนทิ้งขยะเลย
อ่าสมมุตินี่เป็นเนื้อสดครับ
ค่ะสมมตินะคะเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็เก๋ๆค่ะ
หรือของบางอย่างที่มีกลิ่นเราจะได้ซีลได้
หนูทำมาเพื่อน้องวัวออกเลยค่ะพี่เพราะว่ามันมีทั้งเลือดมันมีทั้งของเหลวมันจะได้สะอาดนะคะ
<laughs> ถุงเล็กก็มี
ถุงเล็กก็มีค่ะอย่างเราก็จะเขียนสดใหม่แล้วก็หายากจากบ้านห้วยเดื่อ
เก็บและสามารถถนอมอาหารได้
ใช่ค่ะนี่คือไอเดียตั้งต้น
แบบหนึ่งละส่วนในเรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับเป็นเรื่องของกระดาษละ
ค่ะต้องบอกก่อนว่าการทำ branding เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้เราเป็นที่จดจำของผู้บริโภคเวลาถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ยมันชัดมันเป็นการตอกย้ำว่าที่เนี่ยคือเมืองที่มีไดโนเสาร์แต่ว่าถุงพวกนี้มันมีต้นทุนที่สูง
อืม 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 ครับ
ของเรานี้เราไม่จำเป็นต้องรีบค่ะเราทำเมื่อเราพร้อมเช่นอันนี้ที่ทำมาให้ดูจะเป็นถุงสำหรับใส่ไข่ปิ้งคือพวกนี้ค่ะมันจะมีต้นทุนมันไม่ใช่ใช้กระดาษอะไรก็ได้ด้วยเพราะว่ามันสัมผัสอาหารความปลอดภัยยังไงก็สำคัญก็ผลิตขึ้นมาเป็นกระดาษคราฟใส่อาหารทำให้มีอัตลักษณ์น่าจดจำมากขึ้นด้วยการใส่ดีไซน์ค่ะก็คือเราเป็นชุมชนไดโนเสาร์เราก็มีแบรคิโอซอรัสที่ไว้กินผักกินผลไม้
อืม นะครับ ครับ อืม ครับ ไข่ไดโนเสาร์ หัวยาวนี่ใช่ไหม
หัวยาวๆค่ะใส่ไข่ปิ้งให้ดูสักอันหนึ่งโอ้
แหม
เนี่ยเราก็ใส่กลับบ้าน
วิมันมีความพิเศษขึ้นการทำแบบนี้มันทำให้ตลาดของเราเนี่ยดูเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยดูเป็นที่ช้อปปิ้ง
อ้าวมีไดโนเสาร์ ค่ะ ใช่
ในเมื่อเราทำเป็นชุมชนท่องเที่ยวแล้วนะครับ
ค่ะหรือว่าอันนี้ก็คือฟันไดโนเสาร์นะคะหนูก็คิดว่าอันนี้มันเป็นเหมือนฟันไดโนเสาร์
อ่า
คุยกับเด็กๆก็นี่ไงซื้อฟันไดโนเสาร์มาฝากแต่จริงๆแล้วคือข้าวเหนียวปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่ารักด
<laughs> แหมเข้าใจีเอาไปเทียบนี่
ไทแรนโนซอรัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นกิมมิคให้กับชุมชนน่ารักแล้วก็สุดท้ายที่ทำมาก็จะเป็นกระดาษห่อผักค่ะ
ครับ
เราห่อดอกไม้จะสวยเชียทำไมเราไม่ห่อผักให้มันดูสวยบ้างนะคะ
เออ
ก็คือถ้าเรามีงบประมาณในการทำกระดาษถึงจุดนี้
อืมครับ
เราอาจจะทำกระดาษที่มีลายอันนี้เป็นเท้าของทีเล็กนะคะ
อ่ะ <laughs>
อ่าวันนี้ที่รักซื้อผักมาฝากจากร้านค้าชุมชนห้วยเดื่อ
โหเหมือนอยู่ตลาด market ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ
มอบให้เลยนะคะ ใช่พิธีมอบนะคะอืม
<laughs> โอ้น่ารักมากเลยมาออกแบบสักนิดก็จะไม่ใช่ตลาดสดทั่วไป
ค่ะ
มันเป็นตลาดท่องเที่ยวอ่ะ
ค่ะ
ก็ลองค่อยๆพัฒนาขึ้นนะฮะไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะมีโอกาสลองขยับดูนะครับขอบคุณมากเลยเป็นงานน่ารักเก๋ๆนะครับและนี่คือไอเดียที่คุณพลอยเซ่มาแชร์ให้กับชุมชนบ้านห้วยเดื่อครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทางรายการและธนาคารกรุงเทพนะครับขอแสดงความชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับชาวชุมชนบ้านห้วยเดื่อจังหวัดหนองบัวลำภูขอให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความยอดนิยมแล้วก็ยั่งยืนต่อไปครับและขอบคุณไอเดียดีๆนะฮะจากคุณพลอยเซ่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ บ๊ายบาย วันนี้ผมและน้องชานนท์จะพาท่านผู้ชมกลับไปเยือนถิ่นอีสานชายแดนไทยลาวหน้าหนาวกันอีกครั้งที่ชุมชนบ้านตามุยจังหวัดอุบลราชธานีครับ
แค่เธอและฉัน จับมือเคียงกัน เส้นทางความฝันมันก็คงอยู่ไม่ไกล ฟ้ากว้าง กี่หนทางไกลเท่าไร โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ